สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาชมอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้โดนเทไปรอบแรกนะครับ ขอเก็บงานใหม่ซะเลยลงขายใหม่นะครับ พร้อมกับอัพรูปสวยๆเต็มชุดงามๆนะครับ Civic Dimension นะครับ รถปี สองพันห้า นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ สวยหยดย้อย เป็นรุ่นนิยมที่ใครๆก็ถามถึงนะครับ ในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อัปเกรดนะครับ ไปเก็บงานมาแล้ว ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่าในราคาแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบสนใจไปเจรจาต่อรองทดลองขับได้ที่รังสิตนะครับ รถยอดนิยมตัวนี้ถือว่าสวยงามนะครับ ใครหาอยู่ต้องการนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย ทุกอย่างเก็บไว้ให้หมดแล้วครับ เติมน้ำมันขับอย่างเดียว ใช้งานยาวๆนะครับ คันนี้ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจถูกตาหรือเปล่านะครับพี่น้อง นี่นะครับ อัพรูปกับเก็บงานมาให้ครบ ทีนี้ใช้งานยาวๆแล้วนะครับ สนใจก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Civic Dimension Club ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีข้อมูลการซ่อมบำรุงการดูแล ช่างที่ไหนมีอู่ที่ไหนเก่งอะไรที่ไหนถูกมีหมดครับ เดี๋ยวนี้ใน Facebook มีทุกอย่างครับ ลองชมลองคำนวณดูนะครับว่าชอบหรือเปล่านะครับ ทรงนี้ถ้าไปขึ้นเต็นท์ใหญ่ก็น่าจะมีสักเกือบแสนเจ็ดแสนแปดนะครับ อันนี้ก็ลองชมดูก่อนพิจารณาดูได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับผมก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครชอบสนใจก็เลือกรุ่นที่เราชอบ รุ่นที่เราสนใจครับ ซื้อทีเดียวมันจะได้จบ โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ขอพี่น้องทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ สำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวย ซื้อไปใช้ยาวครับ สภาพก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานแต่โครงสร้างนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยโดนอุบัติเหตุมาก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ถ้าสนใจอย่างไรโทรเจรจาพูดคุยกันเลยนะครับ ซื้อรถต้องไปทดลองขับนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ไกลๆนะครับ ถ้าชมภาพแล้วชอบมั่นใจนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ สำหรับพ่อค้าคนนี้ก็ไว้ใจได้ครับ ขับส่งถึงบ้านแน่นอนเงินไม่หายนะครับ นี่นะครับ ยางยังใช้งานได้อีกนานนะครับ นี่คือยางอะไหล่นะครับ นี่ไม่เคยลงพื้นนะครับ ลองชมดูนะครับ สำหรับคันนี้ก็สวยพร้อมนะครับสำหรับยางสี่เส้นก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ถ้าใครเน้นเอาไว้ใช้งานสวยด้วย ดูหรูก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคัน เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสนใจมากๆเลย ลองชมดูนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ สภาพเนียนๆแบบนี้ก็สวยครับ ถ้าชอบสนใจถูกตาก็โทรเจรจาเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ